คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ langrisser อัปเดตอีกแล้วครับ langrisser เนี่ยเป็นเกมที่ยังเจริญเติบโตอยู่โดยตลอดนะครับ จะมีอัปเดตเข้ามาเนี่ยแทบทุกเดือนเลย นะฮะจะมีอัปเดตทุกเดือนนะสำหรับ langrisser นะฮะนี่อัปเดตใหม่ล่าสุดเนี่ยฮะ อัปเดตมาเมื่อคืนนี่เอง นะฮะลองเข้าไปดูนะครับ ว่าอัปเดตใหม่เนี่ย จะมีอะไรเอ่ยมาแล้ว ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับวันนี้ แอดเพิ่งจะล็อกอินเนี่ย มีปลดล็อกอะไรเอ่ยยุคเดินทางโทมิวนะครับ มีเรื่องราวของ โมเดตไมแอนอะไรเนี่ย เอาละครับ ตอนนี้มีการบอกเล่า ขึ้นมาเป็นซับไทยนะครับแล้วก็จะมี อะไรนะ EINHERJAR New EINHERJAR Chronicle นะฮะ นี่ดูนะครับ ก็แชร์ไปได้นะครับแชร์ไปได้นะครับผู้ชมครับเพื่อนๆครับ แชร์เสร็จแล้วนี่ครับนี่คือมาใหม่ยุคเดินทางนะครับเมนูใหม่มาแล้ว ไกด์เรามาที่ขอบจอขวานี่นะ ฮะ
アシュヤへ
อันนี้คือ
妖精たちのかつての故郷は、その全てを飲み込む最悪の中で崩壊し、
อัปเดตใหม่ล่าสุดของ langrisser นะฮะ นี่ฮะในฐานะที่กลืนกินทุกสรรพสิ่งนั้นสลายตัวและดิ่งลงสู่ใต้มหาสมุทร
沈んでいきました。
เอาละครับ
元素の力に満ちた幻の領域は
นี่ฮะ ดินแดนมายาที่เต็มไปด้วยพลังธาตุยังคงหลับลึกอยู่ใต้สมุทร
深海の底に眠っており、私たちの知識への欲望と
แอดไปอ่านแล้วกันนะครับ
草原への渇望を嘲笑うかのようです。
นะฮะ อ่าน ซับไทยข้างล่างนะครับเสียงอังกฤษเสียงญี่ปุ่นซับไทย
時は過ぎ去り、記憶が薄れようとも、ここに埋もれた源霊の力は
ปรับเลื่อนความเร็วก็ไม่ได้ครับ
依然として全ての謎を解く鍵なのです。
นะฮะ นะครับปรับ เร่งความเร็วอะไรไม่ได้เลยเนี่ยก็มีบอกไว้แป๊บเดียวนะครับ พอเข้าในฉากนี้เป็นเรื่องราวของยุคเดินทางนะครับ ยุคเดินทางซึ่งจะมี เรื่องราวของดินแดนมายาแห่งผืนทรายนี่สามารถปลดล็อกแล้วนะครับเข้าไปเล่นได้เลย แล้วก็ภาพลวงตาย้อนกลับนี่ยัง ไม่ปลดล็อกนะครับ แล้วก็มีการปล่อยเครื่องหมาย อีก2รายการโรแลนด์ก็มาพูดคุยอะไรเอ่ย ดังนั้นอุปกรณ์แปลกๆนี้ทำให้เกิดภาพลวงตามหึมาก็คือวิญญาณมายาอ๋อน่ามีวิญญาณมายามาด้วยนะครับ นี่ฮะคุยกับเวเลเรียนะครับ นี่เรื่องราวของบันทึกโบราณด้วย มีเหล็กงัดวิญญาณอะไรเนี่ย เฮ้ยนะฮะบอกแล้ว langrisser ไม่ธรรมดานะครับ นะเป็นเกมที่ยังเติบโตต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ มีอัปเดตใหม่ๆมี patch ใหม่มาตลอดดินแดนมายาแห่งผืนทรายไกด์ให้เราเข้าไปดู เข้าไปเลยนะครับเข้าไปลองดูเลย เข้าไปลองดูแล้วมันจะมีเขาบอกว่าน่าทึ่งมากนาฬิกาทรายขนาดยักษ์หนังสือจำนวนมากมาย ภาพวาดที่ฝาผนัง นี่เป็น background นะครับให้เราเข้าไปตรงจุดนี้นะครับ2อันนี้ก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับ ด่านแรกเลยก็คือ new ด่านนี้นะครับเข้าไปเลย นะเวเลเรียนี่มันบันทึกนักวิจัย นะนี่ครับลองอ่านเรื่องราวดูนะครับจะทำให้เรา มีอรรถรสในการเล่นเกมอ่ะเหมือนเราเป็นหนึ่งในตัวละครของภาพยนตร์ นะฮะประมาณนั้นเลย นะฮะด่านแรกนิ้วเข้าไปเลย บอกว่าภาพลวงตาลึกลับนี่ฮะเนื้อเรื่องเขาบอกมาแล้วนี่เนื้อเรื่องนี้นะครับ ธาตุที่รวมตัวกันในมหาสมุทรลึกกระสับกระส่ายนะภาพลวงตาขนาดมหึมาเริ่มปรากฏ นี่ไง นี่ครับนี่ครับเงื่อนไขชัยชนะเอาชนะศัตรูทั้งหมดโอเคเราไปลุยกันเลย นี่นะครับเราไปลุยกันเลยนะครับ ระวังคุณเวเลเรียศัตรูปรากฏตัวแล้ว เข้าไปเลยนะแอดจะข้ามบทบรรยายไปนะครับ ข้ามบทบรรยายไปเข้ามาถึงในฉาก battle เลยนะฮะ ฉาก battle เลยเฮ้ยตรงนี้มีสัญลักษณ์เอามาหมายความว่ายังไง มี up มาเต็มเลยนะครับนี่ up มาเต็มเลย ไม่มีวิญญาณมายาที่ลงแผนได้ ว้า up ทั้งนั้นเลย อันนี้หมายความว่ายังไง จะ up level ตัวละครจาก70ขึ้นไปอย่างนั้นเหรอ จริงหรือเปล่า นะฮะ ไม่มีเอาตัวละครเข้าไปช่วยได้ครับไม่มีช่วยได้นะ ไม่มีการช่วยได้นะครับ ก็ต้องให้ โรแลนนะครับโรแลนกับเวเลเรียนะครับ2คนนะครับ ก็ไปลุยกัน เอาละลุยเลย นะ เอาละลุยแล้วครับ
これが
ต้องใช้เวลาไม่เกิน15 turn นะฮะ15
最後の戦いか。
turn เท่านั้นเอง เอาละฮะ ไกลมาแล้วครับข้างบนนั่นคือ next 3นี่คืออะไร item ชิ้นใหม่นี่คืออะไรครับ เพชรหกเหลี่ยมนี่คืออะไรเอ่ย เอาละครับ ไปให้เราไกด์แล้วเราก็แตะไปดูนะครับไปดู มีอะไรเพิ่มเติมอีกไกด์ที่โรแลนนะครับ
これが最後の戦いか。
แล้วก็ให้ไปไกด์ที่ ตัวนี้คือใครเอ่ยไม่บอกนะครับ พอไปไกด์แล้วโรแลนจะได้ตัวนี้มาติดด้วยนะครับ ได้ติด option มานะครับแล้วไกด์ที่จุดตรงนิ้วชี้ ไกด์ยืนยันเอาไกด์เราแล้ว เอาอ๋อจะแปลงร่างได้โรแลนจะแปลงร่างได้นะครับเราทำได้แล้ว แปลงร่างโอ้โห เนี่ยขนาดตัวเล็กๆยังสวยเลยนะเนี่ยน่ารักเลยเนี่ยเข้าใจวาดนะครับวาดภาพสวยมากเอาละครับแตะไปแตะไป แตะบทข้ามบทสนทนาไปนะครับ แล้วก็ ต้องออกไปแล้วให้แตะที่ปุ่ม skill แล้วก็การโจมตีนะครับแตะเลยแตะแตะ ยังไงต่อ ให้ใช้ skill ใดก็ได้แอดใช้ skill กลางเลยแล้วกัน นี่เลยโอ้โหโจมตีได้เยอะมากเลยแอดปล่อยโจมตีตรงนี้เลยยืนยัน ตูมเข้าไป หมดเลยทีเดียว ทีเดียวนี่คือธาตุวิญญาณนะครับ ตัวนี้คือธาตุวิญญาณเมื่อกี้แอดเห็นแวบๆอยู่นะ แล้วก็ว่ายิ่งคาดหวังมากขึ้นที่จะค้นหาลิงก์วิญญาณในโลกแห่งภาพลวงตา โอ้โห เอาละครับ สนุกกันละ สมาชิก langrisser ทุกท่าน เอาละครับ langrisser มีอะไรใหม่ๆมาให้ เซอร์ไพรส์แล้ว นอกจากตัวละครระดับ L แล้วนะครับ ยังมีโลกวิญญาณมายาอีก เอาละฮะ อันนี้คือหอคอยดินแดนมายา น่าจะเป็นด่านต่อไปนะ น่าจะเป็นด่านต่อไปนะครับ หอคอยดินแดนมายาเนี่ย ให้ขอ skip บทสนทนาไป เอาละฮะใช่เลยนั่นก็คืออันนี้ perfect ไปแล้วนะครับ นี่เราผ่านแล้ว มาด่านที่2นี้นะครับ ด่านที่2ลองดูนะครับ ลองดู ด่านที่2พลังธาตุคืออะไรเอ่ย เนื้อเรื่องก็คือการวิจัยย้อนกลับในดินแดนมายาของธาตุในมหาสมุทรลึก มีความก้าวหน้าอย่างมหึมา การปรากฏตัวของวิญญาณมายาอาจเกี่ยวข้องกับพลังแห่งธาตุนี้อย่างใกล้ชิด เอาชนะศัตรูทั้งหมด เอาละครับ ลองอีกสักด่านสิ ลองอีกสักด่านสิ เดี๋ยวก่อนโรแลนด์ การที่คุณมีความกระตือรือร้น เอาละครับโรแลนด์ว่ามา ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่มาคิดเรื่องนี้นะคุณเวเรเรีย มีศัตรูใหม่ปรากฏตัวขึ้นแล้ว มีคำแนะนำการต่อสู้เพิ่มเติมในบันทึกของนักวิจัยไหมล่ะ เอาละฮะ ข้ามบทสนทนาไปแล้วครับ เข้าไปสู่ด่านแล้ว ด่านนี้โหศัตรูเพียบเป็นหอกทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นทีมหอกโกเลมนะครับ นี่โกเลมหินนะครับ โกเลมหิน แล้วก็เอาใครเข้าไปช่วยก็ไม่ได้ด้วย ต้องใช้โรแลนด์กับเวเรเรียนะครับสองคน สองสหายเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องคิดมากโจมตีเลย เอาละฮะ
戦いはまだ終わらないのか。
นะครับ ยังมีอีก3นะครับ ยังมีอีก3ตรงนี้หมายความว่ายังไงเนี่ยครับ3ใน9หมายความว่ายังไงเอ่ย เอาละครับ แตะเสร็จเรียบร้อยเราก็ลองดูนะฮะ ให้แตะที่โรแลนด์อีก
これが
โรแลนด์ก็อัญเชิญวิญญาณอีก
最後の戦いか。
ปั๊บ เรียบร้อยแล้วคุยกันเสร็จแล้ว แตะที่วิญญาณ ทั้งโรแลนด์ทั้งเวเลเรียได้พลังวิญญาณทั้งคู่นะครับนี่ครับ เป็น option ติดอยู่นี่นะครับ แล้วก็ให้เราแตะตรงจุดกลางเลย เสร็จแล้วก็ยืนยัน เอาละครับ ตูมลงมาแล้ว ลงมาแล้วทางนี้ next 4นะครับ next 4ตรงนี้เป็น เพชรเม็ดที่4นะครับ โอเค แตะอีกทีหนึ่ง แล้วก็ เฮ้ย วิญญาณสาวมหัศจรรย์จะไปปรากฏอยู่ที่ skill 3เหรอ เอาแล้ว เอาแล้ว นะฮะ ฮีโร่ทั้งหมดของเราสามารถสร้าง damage ให้ทัพศัตรูและสะสมชั้นได้ เมื่อชั้นถึงเงื่อนไขหลังจากจบ turn เราอัตราการพักฟื้นพลังแห่งธาตุจะเพิ่มขึ้น ฉันจะลองดูเอาละโรแลนด์นะครับโรแลนด์ เอาละแตะตรงนั้นแล้วก็มาแตะที่โรแลนด์
戦いは
แตะที่โรแลนด์แล้วก็แตะที่พลังธาตุ
まだ終わらないのか。
แตะยืนยันนะครับ
僕に付きまとうな。
เอาละครับโรแลนด์ใช้พลังแล้วต่อไปใครเอ่ย อันนี้เป็น ไม่น่าจะไม่ผิดแล้ววิญญาณสาวมหัศจรรย์ได้รับชั้นธาตุเพียงพอแล้วเอาละครับ ได้รับชั้นธาตุเพียงพอแล้วไงต่อจบ turn จบ turn ยืนยัน เอาละจบ turn อันนี้เป็น turn ที่2ต่อไปเป็นเพชรเม็ดที่5นี่นะครับเพชรเม็ดที่5นี่นะครับเม็ดที่5เพชรเม็ดที่5แล้วนะครับ ก็คุณผู้ชมกับเพื่อนๆลองอ่านดูนะครับบทสนทนาเขาอะ ตอนนี้ เขาไม่ไกลแล้วนะให้เราลุยเองแล้วนะครับ เอาละครับพลังสาวนะครับพลังวิญญาณสาวแอดใช้ อันกลางก็แล้วกันอุ้ยอันกลางนี่เป็นฮิลครับ เป็นฮิลทางนั้นยกเลิกก่อน แล้วก็พลังธาตุล่ะ พลังธาตุนี่ติดอยู่นะครับใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้ ถ้างั้น แอดให้รอไว้ก่อนนะครับแล้วก็เอาโรแลนด์เข้าไปลุย
これが最後の戦いか。
เอาโรแลนด์เข้าไปลุยปั๊บ ได้ไหม โรแลนด์ลุยเลย ตูมนะครับเอาละโรแลนด์ไปลุยแล้วนะครับ
守護者が駆逐。
ต่อไปเอาเวเลเรียนะครับ เวเลเรีย นี่ใช้พลังนี้เลย กับตรงนี้กับตรงนี้ก็ได้นะครับยืนยัน
喧嘩はいけません。
ปั๊บไม่หมดครับไม่หมด ไม่หมดเอ้าพลังวิญญาณหายไปแล้ว
これが最後の戦いか。
พลังวิญญาณหายไปแล้วนะครับโรแลนด์ต้องลุยแล้ว โรแลนด์ต้องลุยแล้วโรแลนด์เข้าไปอยู่ตรงกลางเลยลุยเลย หมด เรียบร้อยนะครับ
守護者が駆逐します。
เหลืออีก 2เหลืออีก2เวเลเรียเข้าไปเลย ใช้พลังเฮ้ยใช้ได้ไหมเนี่ย เลือกตำแหน่งที่ต้องการอัญเชิญ เอาตรงนี้เลย ยืนยัน ปั๊บเอาแล้วครับอัญเชิญพลังวิญญาณมาแล้วอัญเชิญเสร็จปั๊บให้เธอใช้ พลังเปลวเพลิง มหาการ เอาละครับเปลวเพลิงมหาการหมดเรียบร้อยนะครับ ก็ victory ชนะ turn ทีนี้ไม่รู้ว่าถ้าหมดแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ได้ เพชรลุง20นะครับ แล้วอะไรต่อไปเอ่ย ดินแดนมายาแห่งผืนทรายเหลืออีก2ด่านเหลืออีก3ด่านนะครับเหลืออีก3ด่านนี่ ไล่มานี่ถึงนี่นะครับ ที่เหลือก็ขอตู้เอาไว้คลิปหน้ากันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเพื่อนๆครับ นะฮะ ก็อันนี้เป็นไกด์นะครับเป็นไกด์ให้2ด่านที่เหลืออีก3ด่านนะคุณผู้ชม ไม่รอลุยได้ลุยไปเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับแต่ว่าของแอดเนี่ยคิดว่าใครที่ไม่มั่นใจหรือยังไม่เล่นเนี่ยแอดจะ ให้เป็นคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับอีก3ด่านที่เหลือ ก็ขอให้สนุกกับ langrisser นะครับกับ patch ใหม่ล่าสุดนะครับ สวัสดีครับ